สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับผม มื้อนี้อากาศดีดีอยู่อ่าบึงโขงหลงครับ ได้เก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศดีๆมาให้ทุกคนได้เบิ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือแม่ติ๋มนะครับ มีการผิดแผนนิดนึงครับ ลูกค้าขอมาลงเกาะดอนโพตอนเช้าครับแล้วช่วงสายๆค่อยจะขึ้นถ้ำครับมื้อนี้เพราะว่าเบิ่งแล้วสภาพอากาศมื้อนี้ดีดีนี่ครับท่าเรือแม่ติ๋มเพิ่นมีบ้านพักพร้อมเด้อครับ ติดริมบึงเลยครับ มีทั้งหมดอยู่สี่หลังครับเนี่ยภาพที่เห็นอยู่นี่แหละครับผมของแท้ของจริงครับ สวยงามอลังการอีหลีครับ ที่พักเพิ่นครับ และผมจิบท้ายขึ้นมุมสูงให้เบิ่งว่า เกาะดอนโพระหว่างท่าเรือแม่ติ๋มอยู่ระยะทางห่างไกลกันปานใดครับ เนี่ยครับขึ้นอยู่ท่านี่ก็ท่าเรือท่าเรือแม่ติ๋มแม่นบ่ครับ คืออยู่ห่างจากเกาะดอนโพนี่นั่งเรือก็ประมาณห้านาทีครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นลูกศรที่ลงเนี่ยมีเกาะเห็นบ่ครับสังเกตเบิ่งครับเกาะที่อยู่อยู่เนี่ยเป็นป่าสีเขียวๆอยู่ใหญ่ๆแน่ครับนี่ครับเนี่ยตามลูกศรที่สี่ได้อยู่อยู่นี่ได้ครับบ่ไกลครับผม ตอนนี้ท่าเรือแม่ติ๋มครับบรรยากาศดีดีนะครับมื้อนี้ดีดีครับ หลังจากที่ว่าฝนตกเมื่อวานนี่ครับเชื่อบ่ครับว่าเช้านี้ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยแหมอากาศเย็นคักครับ จั่งใดเดี๋ยวไปถึงถ้ำนาคาเมื่อใดเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมุมสูงของถ้ำนาคามาให้เบิ่งนะครับเด้อว่าจะสวยงามขนาดใดมื้อนี้บรรยากาศมันดีอากาศดีอีหลีครับเหมาะแก่การขึ้นเขาหรือลงเรือเพื่อไปสักการะปู่อือลือที่อยู่ที่เกาะดอนโพครับ บอกได้เลยครับว่า วันจันทร์มื้อนี้เป็นวันที่แบบว่าอากาศดีดีครับ อยู่ริมบึงโขงหลงครับ ทุกคนถ้าได้มามื้อนี้ก็สิรู้สึกว่าอากาศดีกว่าทุกมื้อเพราะว่าสองสามมื้อมาไกหลังมานี่มันร้อนคักอีหลีเด้อครับผมแต่มื้อนี้โอ้ดีใจอยู่ครับ อากาศดีเย็นชุ่มชื่นครับ ตรงนี้ก็คือท่าเรือแม่ติ๋มครับผมอยู่ข้างบึงโขงหลงเลยครับผม